มีด้วยกันสี่ภาพ นะคะสำหรับโรงเรียนวังนะคะครูมีใบกิจกรรมให้เด็กๆด้วยได้แล้วเขียนชื่อชั้นเลขที่ให้เรียบร้อยนะคะมีเวลาอยู่ ประมาณห้านาทีด้วยกันนะคะเด็กๆนะคะรีบลงมือทำได้เลยนะคะกิจกรรมวันนี้ นะส่วนนักเรียนโรงเรียนปลายทางนะคะอาจจะเขียนขั้นตอนการ ซักผ้าเป็น mind map ก็ได้นะคะหรือว่าแผนผังความคิดนะคะหรือว่าจะดู นะคะจะดูจากภาพของ ต้นทางก็ได้นะคะว่าภาพที่หนึ่งนะคะเป็นภาพนี้นะคะน่าจะเป็นขั้นตอนการทำอะไรอยู่นะคะเดี๋ยวเรามาดูพร้อมกันก็ได้ค่ะ นะคะขั้นตอนที่หนึ่งนะคะกำลังทำอะไรเอ่ยมีตะกร้าด้วยกันสามตะกร้า อ้าวถูกต้องแล้วนะคะขั้นตอนที่หนึ่งนะคะ น่าจะทำอะไรเอ่ยนะคะเอาเขียนบรรยายไปให้ครูเลยนะคะมีเวลาอยู่เล็กน้อยระบายสีภาพด้วยนะคะ เรามีด้วยกัน สี่ห้า ขั้นตอนนะคะครูก็เลือกภาพมาให้เด็กๆด้วยกัน สี่ภาพนะคะ ได้แล้วเขียนชื่อชั้นเลขที่ให้เรียบร้อยนะคะระบายสีภาพด้วย ให้เวลาไปทำตั้งกี่วันเอ่ยวันอังคารนำมาส่งคุณครูนะคะ อ้าวสี่วันวันนี้คราวนี้ ไม่ใช่หยุดหยุดอย่างเดียวอย่าขี้เกียจนะจ๊ะทำงานด้วย ส่งวันนี้ได้ยิ่งดีมากเลย แต่ต้องระบายสีภาพด้วยนะคะ ไม่ยากนะคะลูกไม่ยากมีด้วยกัน สี่ภาพนะคะ เราจะได้เห็นภาพชัดมากขึ้นนะคะอย่างที่ครูพูดตะกี้ เวลาเหลืออยู่สองสามนาทีนะคะ
ชูมือซ้ายและชูมือขวา แล้วกระโดดสลับขาไปมา ส่ายสะโพกยัดเอวไปมา เชิญพวกเราเต้นระบำกันเถอะ ชูมือซ้ายและชูมือขวา แล้วกระโดดสลับขาไปมา ส่ายสะโพกยัดเอวไปมา เชิญพวกเราเต้นระบำกันเถอะ ชูมือซ้ายและชูมือขวา แล้วกระโดดสลับขาไปมา ส่ายสะโพกยัดเอวไปมา เชิญพวกเราเต้นระบำกันเถอะ ชูมือซ้ายและชูมือขวา แล้วกระโดดสลับขาไปมา ส่ายสะโพกยัดเอวไปมา เชิญพวกเราเต้นระบำกันเถอะ
อ้าวพอจะเสร็จไหมคะลูก อ้าวนะคะสี่ภาพนะคะง่ายๆนะคะขั้นตอนการ ซักผ้านะคะว่า ขั้นตอนของเรานั้นเป็นอย่างไรนะคะภาพที่หนึ่งนะคะกำลังทำอะไรเอ่ยภาพที่สองกำลังทำอะไรนะคะนี่ก็คือวิธีการดูแลซักผ้านะคะและเด็กๆอย่าลืมนำกลับไปฝึกปฏิบัติที่บ้านนะคะเพราะว่าความจริงครูก็อยากจะให้เด็กๆนั้นมาซักที่นี่ค่ะแต่มองดูแล้วมันอาจจะ เขาเรียกว่าใช้น้ำบ้างอะไรบ้างหลายอย่างก็เลยอาจจะไม่ค่อยสะดวกครูก็เลยไม่ได้เด็กๆนั้นปฏิบัติจริงนะคะส่วนสัปดาห์หน้านะคะเราจะมาเรียนรู้ในเรื่องของการซ่อมแซมนะคะเครื่องใช้ส่วนตัวนะคะแล้วอีกสัปดาห์หนึ่งเราจะได้มาฝึกปฏิบัตินะคะซ่อมแซมในการเย็บกระดุมนะคะหรือไม่ก็การเนานะคะเดี๋ยวเราจะได้มาเรียนรู้กันนะคะพบกันใหม่ในสัปดาห์หน้าค่ะสวัสดีค่ะ